สวัสดีจาก Japan Rail Cafe นะครับ อันนี้เป็นคาเฟ่ของ JR East อยู่บริเวณทันจงปากา โอเค หลังจาก เอ่อ หลังจากที่เรา ไปดูพระอาทิตย์ตกกันก็มาทานข้าวเย็นกันที่นี่ อันนี้พูดตรงๆนะว่าราคาอาหารในสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างแรง แต่ว่า เรา ยอมครับ ยอมจริงๆ เพราะว่าการที่เราจะได้มาสถานที่อะไรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉะนั้นก็ คงต้องยอมแหละ ไม่ฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสดีๆที่จะได้มา ใน สถานที่อะไรเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารก่อน อันนี้เขาให้สั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ Code แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมาครับ อันนี้ก็คือเมนูโดยคร่าวๆนะครับ มาดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เราสั่งไปจะเป็นเมนูไหนนะครับ เมนูแรกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มเย็น เขาบอกว่าเป็นน้ำแอปเปิลอาโอโมริ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอาโอโมรินี่คือชื่อพื้นที่หรือเปล่านะ อันนี้ก็ในเมื่อเมนูแรกมาก่อนนะครับ น้ำแอปเปิลอันนี้ก็ขอแอปเปิลก่อนแล้วกันไม่ไหว เหนื่อยมาก มากๆเลยตลอดเอ่อหลายวันที่ผ่านมาทุ่มเทไปแบบสุดตัวจริงๆ ไม่รู้คิดไปเองไหมนะ มีความรู้สึกน้ำน้ำแอปเปิลเขาค่อนข้างข้นหอมและหวาน สีก็อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้ จะกินกาแฟก็ไม่ไหววันนี้โดนมอมกาแฟมาหลายแก้วมากๆ เอาล่ะเดี๋ยวเรารออาหารจานหลักของเรานะ สดชื่นสดชื่น โอ้ย เดินมาไกลๆเจอของหวานนิดหนึ่งนี่สดชื่นมาก เอาจริงๆมาอยู่ที่นี่แทบไม่ได้เจอ น้ำตาลเลยนะครับ ชั่วโมงนอนน้อยแล้วก็ ออกไป หาความรู้เยอะ thank you อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวเมนูอะไรด้งเนี่ยฮะ ให้ดูหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า ก็ เออ ในเมนูเขาเขียนว่าเป็นมินิด้ง เออ ก็มินิจริงแหละ ดูขนาดเนี่ยแค่นี้เอง อ่ะ กินกัน เหนื่อยมากอะ ขอซะหน่อยเถอะ มินิจริงฮะ <laughs> อืม เป็นแซลมอนสด แล้วก็มีหอยเชลล์ ก็สมแล้วที่ เปิดโดย เจ อาร์ อารมณ์เหมือน เหมือนอาหารที่ขายบนรถไฟของ เจ อาร์ ผม ผมว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็เป็นเหมือนกับพวก เอ่ออาหารที่ขายตามสถานีรถไฟของของ เจ อาร์ ต่างๆ ซึ่งส่วนตัวก็เคยเห็นอะไรทำนองนี้มา นี่ นั่งแล้วต้องโยกงี้ด้วยนะ จะได้รู้สึกเหมือนอยู่บนรถไฟด้วยอืม ก็รสชาติเหมือนกินบนรถไฟ เจ อาร์ ฮะ ส่วนถ้าอยู่สิงคโปร์เรื่องราคาค่าข้าวค่าอะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ต้องมาพูดกัน หาคำว่าถูกไม่มีอยู่แล้ว ก็พูดกันตรงๆว่าสิงคโปร์เป็นหนึ่งใน เอ่อประเทศที่ประชากรมีรายรับมากที่สุดในโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลก ฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ เรื่องราคาไม่ต้องพูดกัน
ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าหน้าที่หลักของคาเฟ่แห่งนี้ไม่ใช่เป็นการขายอาหาร แต่เป็นพื้นที่ให้คนมีของได้มาโชว์ของกัน นำไอเดียต่างๆที่ตัวเองมีมากลั่นออกมาเป็นผลงาน แน่นอนว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่ได้มีอุตสาหกรรมนะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะพบได้ในสิงคโปร์จะเป็นออฟฟิศต่างๆ ซึ่งมีนวัตกรรมค่อนข้างที่จะสูง ในอีกแง่หนึ่งเองทาง เจ อาร์ เขาก็จะใช้ที่นี่ในการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจของตัว เจ อาร์ เอง ใครที่กำลังมองหาสินค้าลายรถไฟ เช่น เสื้อยืดสั่งทำพิเศษ พวงกุญแจ แก้วน้ำ กระติกน้ำ แผ่นรองแก้ว สินค้าลิมิเต็ด และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เรียวแฟน สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ วอแหวน สระแอ ฟอฟัน นอหนู ร้านค้า Lazada และ Shopee ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ที่ด้านหน้าของวิดีโอนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ค่าเสียหายขอไม่พูดถึงแล้วกัน ใครอยากมาลองก็ เตรียมตัวเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ อันนี้เขามีนี่ Japan Railway Map เนาะ แล้วก็มีโบรชัวร์ให้เหมือนกับ อะไรเนี่ย Tokyo Wide Pass ก็เป็น pass รอบโตเกียวเอ่อ JR East Pass Pass สำหรับนั่งรถไฟไม่จำกัดเที่ยว ตามจำนวนวันในเขต JR East อะไรประมาณนี้ อธิบายได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ค่อยช่ำชองรถไฟญี่ปุ่นนะย้ำอีกครั้งไม่ค่อยช่ำชองนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันเนี่ย Travel Japan with Single App อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ อี เจ็ด รู้จักอยู่ตัวเดียวอ๋อมีอีกตัวหนึ่งนี่นี่นี่รถด่วน รถด่วนหม้อหุงข้าวเนี่ยด่วนอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อะปลายทางมันอยู่ที่สนามบินคันไซ อันนี้มีแนะนำเกี่ยวกับพวก pass ของเอ่อ JR West เอาละกลับมาดูหน้าผมต่อแล้วกัน ตอนนี้เราก็ เสร็จจากการมาลองคาเฟ่ของ JR East นะครับ ก็เขาทำเป็นคล้ายๆกับเป็นพื้นที่สำหรับไว้ให้คนมาระดมความคิดอะไรกัน นะ เท่าที่ผมฟังจาก คำคำแนะนำของสตาฟมาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นพื้นที่ให้คนไม่ได้ระดมความคิด ก็ อารมณ์คล้ายๆเอ่อถ้าพูดตรงๆเหมือนเหมือนร้านกาแฟอะเหมือนร้านกาแฟ ก็เหมือนกับพวก Starbucks หรืออะไรพวกนี้ที่ เราสามารถที่จะ เอ่อมาใช้พื้นที่ในการ ระดมความคิดกันได้ว่าเราต้องการกลั่นอะไรออกมาจาก เป็นจากความสามารถของเราอะนะ กลั่นออกมาให้ถึงแก่นของมันประมาณนั้น แล้วก็มานั่งทำงานอะไรได้ ซึ่งก็ถือว่าดีนะ ดี เป็นพื้นที่ให้คนได้ เอ่อ เหมือนกับเป็นสื่อกลางอะทำให้คนเนี่ยอยู่ใกล้กันทำให้คนกับงาน แล้วก็ทำให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้ อันนี้ก็คือเป็นธีมของเขา อีกหน้าที่หนึ่งของ JR East ที่ผมฟังจากสตาฟมาเนี่ยก็คือว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อไว้ใช้ในธุรกิจของตัวทาง เจ อาร์ เขาเอง รสชาติอาหารถามว่าเป็นยังไง อย่างที่บอกครับ เหมือนอยู่บนรถไฟ สำหรับผมนะ หรือว่าลิ้นผมแยกไม่ออกว่า <laughs> บนรถไฟกับรางรถไฟญี่ปุ่นต่างกันยังไง อันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้ ใครที่ สนใจก็ มาลองดูนะครับ สถานี ตรง ตรงคาเฟ่ตรงนี้จะอยู่บริเวณสถานี เอ็ม อาร์ ที ทันจงปากา ซึ่งทันจงปากาก็แน่นอนเนาะเป็นชื่อของเอ่อ อดีต สถานีรถไฟสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทันจงปากานะครับ สำหรับคลิป พามาคาเฟ่ของ JR East ที่สิงคโปร์ก็จะขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวสถานีต่อไปไม่แน่ใจว่าจะต่อจากคลิปนี้ไหมนะ อ่าสถานีต่อไปก็คือ พาไป เดินเล่นที่มารีนาเบย์ครับ จริงๆตอนบ่ายเราไปมาแล้วล่ะ ตอนนั้นไปถ่ายเก็บบรรยากาศมา เนื่องจากว่า เอ่อตอนนั้นเราไปที่ Red Dot Design Museum ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่มารีนาเบย์เหมือนกัน เอาละครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามกันในคลิปหน้าครับ
เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน